NUI ก้าวล้ำไปอีกขั้นดึงเก้านพเก้าเสริมทัพที่ VITA Foods Asia 2025 ปี 2025 นี้ถ้าจะพูดถึงงานที่มาแรงสุดๆ ในวงการเสริมอาหาร ต้องยกให้ VITA Foods Asia 2025 งานแสดงสินค้านวัตกรรม และเทคโนโลยีระดับนานาชาติที่รวมทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพไว้ในที่เดียว ตั้งแต่สารสกัดวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์ไปจนถึงเทคโนโลยีการผลิตและผู้รับจ้างผลิตแบบครบวงจร และหนึ่งในไฮไลท์สุดปังที่เรียกเสียงฮือฮาได้ทั้งงานต้องยกให้แบรนด์ NUUi แบรนด์อาหารเสริมสายสุขภาพชื่อดัง ที่ขนทัพนวัตกรรมและสินค้าใหม่ล่าสุดมาเปิดตัวครั้งแรกที่งานนี้ แต่ความพิเศษยังไม่หมดค่ะ เพราะ NUUi ได้ดึงหนุ่มหล่อเก้านพเก้ามาร่วมสร้างสีสันในบูธแบบ exclusive สุดๆ ให้แฟนๆ ได้ฟินกันแบบใกล้ชิด พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ทั้งเวิร์กช็อปทำเครื่องดื่มสุขภาพจากผลิตภัณฑ์ NUUi ที่คิดสูตรโดยแชมป์ mixology ระดับประเทศคุณโยก่อเกื้อ ผู้คว้าแชมป์รายการ Mighty Mix Bartender and Barista Thailand 2023 ที่มาโชว์สดๆ ให้ชิมกันถึงที่ VITA Foods Asia 2025 มากกว่าแค่งานแสดงสินค้า แต่คือเวทีที่รวมโอกาสรอบด้านไว้ให้คุณ และสำหรับแบรนด์ NUUi นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวสินค้า แต่เป็นการประกาศจุดยืนในฐานะแบรนด์ไทย ที่กล้าก้าวเข้าสู่เวทีโลกด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน นวัตกรรมล้ำหน้าและไอเดียสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะหนุ่ยเวิร์นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ภายใต้แบรนด์ NUUi World นะคะ แบรนด์ของเรามีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ และมีนวัตกรรมใหม่ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ หนุ่ยนะคะ Begin Bone Live Bright ค่ะ ค่ะหนุ่ยรู้สึกนะคะแบรนด์หนุ่ยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่น้องเก้านะคะ ค่ะ นุ้ยนะคะน้องเก้าเนี่ยเป็น ตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่รักสุขภาพนะคะเราก็มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยตื่นเต้นมากพี่เก้ารู้สึกยังไงดีกว่าวันนี้
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแหละครับตื่นเต้นทุกครั้งเวลาออกงานแล้วแต่รู้สึกดีใจมากๆครับที่พี่นุ้ยเนี่ยเชิญผมมาในงานของหนุ่ยครับก็ อย่างที่พี่นุ้ยบอกแล้วว่าไลฟ์สไตล์สมัยเนี้ยคนแบบว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นแบบว่าใส่ใจการดูแลตัวเองมากขึ้นเงี้ยการเลือกทานอะไรเงี้ยก็มากขึ้นก็เป็นการตอบโจทย์มากๆผลิตภัณฑ์ที่พี่นุ้ยเนี่ยได้แนะนำกับทุกคนไปมันก็เป็นแบบว่า ผลิตภัณฑ์ที่สามารถแบบส่งเสริมสุขภาพของตัวเองจากภายในสู่ภายนอกมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ
พี่เก้ามีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงให้ดูหล่อดูดีตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าดูดีแล้วกันฮะก็ อาจจะเป็นแบบว่าการแบบว่าออกกำลังกาย แล้วก็การเลือกทานอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบ มันให้คุณค่ากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าผมเป็นคนที่แบบชอบดื่มน้ำเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ จริงๆก็เป็นเคล็ดลับของคนทั่วๆไปของหลายๆคนอะไรเงี้ยผมก็นำมาเลือกใช้ ผลงานเหรอฮะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนอดใจรออีกนิดนึงโปรเจกต์ละครที่ผมกำลังจะได้เล่นอะไรแล้วก็ใกล้ใกล้เขาเรียกว่ายังไงใกล้คลอดแล้วอะไรเงี้ยอีกอดอีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะมาเปรยให้ฟังเรื่อยๆแล้วผลงาน ทั่วๆไปเดี๋ยวผมก็จะมีแฟนไซน์ ใช่
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ NUUi World นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเรานะคะ@นะคะ NUUi World ค่ะ